สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำตาลนะคะจะพาทุกๆคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับมาตรฐานใหม่นะคะอย่าง Wi-Fi เจ็ด ค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะมีความสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ Wi-Fi เจ็ด เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วมีความแตกต่างอะไรกับ Wi-Fi ตัวเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะน้ำตาลจะพาไปทำความรู้จักกันแบบเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ Wi-Fi เจ็ด นะคะ หรือที่หลายๆคนนะคะเรียกว่า อี เอช ที ค่ะ ซึ่งมีศัพท์เทคนิคด้วยนะคะ เรียกว่า ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี อี ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐาน Wi-Fi รูปแบบใหม่นะคะ ที่ได้รับการพัฒนามาจาก Wi-Fi หก นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้การใช้งานนะคะ มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทำงานอยู่บน สาม คลื่นความถี่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ หก กิกะเฮิรตซ์ ค่ะเพื่อใช้งานทรัพยากรคลื่นความถี่อย่างเต็มความสามารถค่ะ ขณะที่เทคโนโลยี Wi-Fi หก นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองการใช้งานที่มีจำนวนอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้น แต่สำหรับเทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด นะคะ มีการพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มความเร็วในการรับส่งข้อมูลอย่างรวดเร็ว ไปยังทุกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และหากคุณนะคะกำลังพบปัญหานะคะในเรื่องของการ buffer นะคะ หรือการใช้งานที่ล่าช้านะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความแออัดของสัญญาณค่ะ การเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด นะคะ จึงเป็นหนึ่งทางเลือกค่ะในการช่วยแก้ปัญหานะคะ เพื่อให้รองรับการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แม้ว่า Wi-Fi หก นะคะ จะให้ความเร็วมากถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก Wi-Fi รุ่นก่อนค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีการปรับปรุงเรื่องความเร็วในการรับส่งข้อมูลเพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดด เหมือนกับเจ้า Wi-Fi ห้า นะคะ ที่ได้มีการพัฒนาความเร็วจากรุ่นก่อนถึง สิบ เท่าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป้าหมายการพัฒนาเทคโนโลยี Wi-Fi หก นะคะ ก็เน้นในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่าเรื่องของความเร็วในการรับส่งข้อมูลค่ะ แต่สำหรับเทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด นะคะ ก็ได้มีการออกแบบเพื่อปรับปรุงการรับส่งข้อมูลที่มากขึ้นค่ะสรุปแล้วนะคะ Wi-Fi เจ็ด นะคะ ก็จะช่วยให้การสตรีมวิดีโอนะคะ ที่มีความละเอียดสูงๆเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะยังครอบคลุมระยะนะคะ ที่กว้างและก็ไกลมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และยังช่วยลดปัญหาคอขวดนะคะ และการแย่งแบนด์วิดต์กันระหว่างอุปกรณ์อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด นะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ เชื่อเลยค่ะว่าต้องตอบโจทย์การใช้งานของใครหลายๆคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เทคโนโลยีนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ